แต่ว่า แล้วจะบอกเขาไปยังไงดีแล้ว
โอ้จีบคนไม่เป็นเอางี้งั้น
จีบไม่เป็นนะสิ
เดี๋ยวก็พงท่านคอยพูดตามกระหม่อมฉัน เดี๋ยวสอนจีบเดี๋ยวคอยอยู่ข้างหลังพูดตามนะ พูดตามจะลืมนะ สวัสดีจ้ามาลัย
คุณชื่ออะไรครับ
ถาม
ฉันชื่อมาลัย
เอายังไม่รู้จักไง
ยังไม่ ยังเลย
เอาเหรอ
ชื่อมาลัยเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ชื่อเพราะ
ชื่อเพราะจังเลย อ้าวงงเลยช็อตหมดทาง อะไรจ๊ะ
มาลัยจ๋า
มาลัยมีแฟนหรือยังจ๊ะ
มาลัยบีบแฟนหรือยังจ๊ะ
เป็นอะไรอ๋อยังไม่มีหรอกจ้ะ
ดีเลย
ดีเลย
อยากจะชวนมาลัยไปทานข้าว
อยากจะชวนมาลัยไปทานข้าว
โอ้จะชวนไปทานข้าว
ไปกันเราไม่ต้องกลัวอด
ไปกับเราไม่ต้องกลัวอด
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัดเย็นฟาดฟัดฝัด
จะไปฝัดทำไมลูก
ผัด
พักฝัด
ไม่ใช่ดัมมี่
ฟักผัด พักฟักผัด
จ้ะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างจานด้วย
เดี๋ยวเราล้างให้
เดี๋ยวเราล้างให้
โอ้ใจดีจัง
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวช้ำช้ำ
จะไปช้ำๆทำไมลูก
ชามขาว
เปลี่ยนใหม่
ความค่ำ
ไปทานอาหารทะเล
ไปทานอาหารทะเลครับ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ไปตุ๋นตุ้มหรือไม่กินถูกไหมเนี่ย
หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
กินกะเพราเงี้ย นี่จะพาไปหาอา
จ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาอา
ไปหาอะไร
อาเราใจดีนะ
อาใจดีนะ
จริงเหรอจ๊ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
แง่ พอแล้ว ทิศ ทิศ ได้เปล่า
นะ
อาเฮียหลี
อาเลีย
แหม ให้มันเรียนดีกว่า
หู
ไม่เอา บ้านอาเราปลูกแตง
ยังไงจ๊ะ
บ้านอาเนี่ย ปลูกแตงด้วย
แตงดีจากสุพรรณนะ
ปลูกแตงด้วย
แตงดีจากสุพรรณนะ
โอ้โห
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แจ๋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 
อย่าย้ำนะ
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
โอ้
แจ๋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 
เก็บทุกคำ
เออ
อ่ะมีอะไรก็พูดไป มีอะไรก็พูดไป
มีอะไรก็พูดไป
เราอะ
เราอะ
ใคร
เรานั่นแน่
เรานั่นแน่
พูดไม่รู้เรื่องไง
คือว่า
พูดไม่รู้เรื่องไง
เดี๋ยวมาเตะซะนี่
เดี๋ยวมาเตะซะดิ
ที่ไหนเล่า
อะไรเนี่ยไปเตะเขาได้ไง
ที่ไหนบอกฝ่าบาทมีแล้วก็พูดไปหมดแล้ว หมดตั้งแต่ไอเฮียหลีแล้ว อะไรของมึง ตัวตลก
นี่
แต่งหน้าไม่เปลืองเครื่องสำอางเลยเนาะ แก้มแดงเชียว
กูแต่งหน้ารู้ไป
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมฉันทำอะไรผิดเนี่ยจะมาเตะหม่อมฉัน
อ๋อพอดีว่าเข้าใจกันผิดนะมาลายอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเราจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง
ไปฝั่งนู้นเถอะมึง
มีอะไรจะบอกเรามินทราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาสิ่งแรกที่เรารู้ นั่นก็คือ การซ้อมเพลงดาบเพลงทวนและก็การออกสู่ศึกสงคราม เราไม่เคยรู้จักความรักมาก่อนจนมาถึงวันนี้ครั้งแรกที่เรามินทรา ได้พบหน้าของมาลัย อยู่ดีๆเนี่ย เรามินทราก็รู้สึกชอบแล้วก็ถูกชะตามาลัยมากเลย เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าความรักหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน มาลัยจะรังเกียจหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามินทรา ขอพูดตรงๆเลยว่าเรามินทรา อยากจะขอมาลัยเป็นแฟน มันจะเป็นไปได้หรือเปล่ามาลัย
พระองค์ท่านเพคะ เราสองคนไม่เคยรู้จักกัน พบกันเพียงครั้งแรก ถ้าพระองค์ท่าน รักหม่อมฉันจริงๆ ก็ต้องไปสู่ขอหม่อมฉันกับแม่หม่อมฉันสิเพคะ
จะให้ไปสู่ขอ
กล้าหรือเปล่า
กล้าสิมาลัยทำไมเราจะทำไม่ได้เราแต่ว่ามาลัยจะให้เรามินทรา ไปสู่ขอมาลัย ที่ไหนล่ะ
ที่บ้านของมาลัยแต่ว่าที่สำคัญมาลัยขอแค่อย่างเดียว ขอให้พระองค์ท่านไปเพียงตัวคนเดียวมีดเล่มเข็มอันก็ห้ามนำติดตัวไปนะเพคะเพื่อความบริสุทธิ์ใจทำได้หรือเปล่า
ได้สิมาลัยก็ในเมื่อทุกคนเข้าใจว่าเรามินทราเป็นคนที่อยู่แบบนั้นเราก็จะขอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเรา ว่าเราเนี่ยจะไปตัวคนเดียว มีดเล่มเข็มอันจะไม่พกติดตัวไปเลยแต่มาลัยต้องสัญญานะถ้าหากว่าเราทำได้แล้ว มาลัยต้องยอมแต่งงานกับเรามินทรานะ
ผมฉันสัญญาเพคะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
แต่ก่อนแต่ไร
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
หัวใจกล้าแกร่ง
กราบขอบคุณนะครับ
ใจเคยเข้มแข็ง นั้นแข็งเหล็กหนา
ชายตามเตือตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา
ตามเลยจัง
เก็บ เอามาสน ใจ
แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแต
จริงหรือเปล่า
ก เจอเขาครั้งแรกหัวใจ อ่อนไหว
ขอบคุณสำหรับรางวัล น้ำใจที่มอบให้
ชายคนนี้ไม่ดีอะไร เดินหน้ากันทีไร หัวใจ สั่นรัว
โอ้ ใจ เอ๋ยใจ ทำไม
ขอบคุณครับ
ไม่อยู่ กับเนื้อกับตัว
ขอบคุณนะครับ
เขายิ้มอยู่ ก็เพ้อ
รักเขา แล้วสิ
ขอบคุณนะครับ
ก็หายจากโลก
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคย ใจอ่อน
ขอบคุณที่มา
ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกเลี่ยง
ร่วมงานรับปริญญา
มาเป็นดง
แข็งโดนไฟนะสิ ไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็ อ่อนไป เอง
โอ้ ใจ ใจ
มาเต็ม
ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เพี
ขอบคุณมากค่ะ
ยงเขา ยิ้มอยู่ ก็เพ้อตัว
รักเขา แล้วสิ
รักจริงหรือเปล่า
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
จริงนะ
ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรง หลีกเลี่ยง
ดังเหล็กแข็งโดนไฟนะสิ ไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็ อ่อนไป เอง พูดแล้วนะ
จ้ะ
ต้องไปขอเขาด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวไปคนเดียวเลยแต่งตัวสวยๆเลยนะ
ค่ะ
ล้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน เฮ้ย เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เชื่อเชื่อ
เออ เออ
เฮ้ย
ถามจริงๆคนนี้ว่าแฟนเคยมีหรือยังแล้วเธอจะ
ไม่มีหรอกจ้ะ
ถ้าไม่มีขอพี่ถามต่อผู้ชายรูปหล่อแต่ไม่ธรรมดา
จริงค่ะ
ที่รักเธอเข้าแล้วเธอจ้าอยากไว้อยากว่าหัวใจเธอมาครอง
พอรูปหล่อที่กอดที่ปากหวานเมื่อเอ่ยทักแค่ฉันได้ยินก็ยิ้มย่อง
ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทอง
ไม่ต้องมาแล้วมายืนแอบมองอยากมีเจ้าของต้องมีความจริงใจ
หากเธอใจมองครั้งใดก็อุ่นก็ได้รับความขอบคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงว่าใจฉันมีไว้สำหรับคุณ
โอ้ โอ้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 อปติโทอปติโท สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครน้องเป็นคู่บุญ
ไม่มี
จะพนอนเนื้อนวลนอนแนบพักพิงอิงแอบพิงแก้มซ้ายหอมกุน
อย่าปล่อยทิ้งให้ฉันขาดทุนบอกก่อนพ่อคุณฉันไม่มีทุนสำรอง เชื่อ
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยจ้ะ
พอรูปหล่อที่กอดและปากหวานมาเอ่ยทักแค่ฉันได้ยินก็ยิ้มย่อง
แค่จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทอง
ไม่ต้องมาแล้วมายืนแอบมองอยากมีเจ้าของต้องมีความจริงใจ
หากเธอใช้หัวใจมันก็อุ่น
จริงค่ะ
ก็ได้รับความขอบคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงว่าใจฉันมีไว้สำหรับคุณ
โอ้ โอ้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  อปติโทอปติโท